โอ้โห กับข้าวเต็มโต๊ะเลยนะคะสุขา สุขาสิบอย่างนะคะ มากี่คนคะ ชูมือค่ะอาหารกี่อย่างคะ <laughs> สองคนนะคะ มาสองคนนะคะ อาหารเจ็ดอย่างนะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ นี่อะไรคะ ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นนะคะ ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ อ่า ส้มตำปูม้านะคะ อ่า ผัก ผักบุ้งยำผักบุ้งกรอบนะคะ มันจะมีน้ำยำของมันด้วยนี่ แล้วก็กะหล่ำปีผัดน้ำปลา ตัวนั้นเป็นอารมณ์เหมือนไส้อั่วแต่ทำมาจากปลา มันชื่อเมนูว่าอะไร แจรอนอะไรสักอย่างลืมชื่อ happy ไหมคะที่รัก เย้ feel แบบว่าทะเลมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศก็คือดีมากอะ อาหารเต็มโต๊ะไปแล้ว นะคะ <laughs> แล้วก็ อันนี้เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูดีกว่า สลับกล้องดีกว่า นี่ อันนี้คือชั้นสองนะคะ ลมเย็นสบายมากเลย มันก็อาจจะมีความแบบเหนียวตัวทะเลนิดนึง แต่ว่า โดยรวมก็คือบรรยากาศดีมาก น้ำเหือดแห้งมาก ด้วยความที่มันร้อน ร้อนร้อน ข้างล่างมีที่นั่งแบบตาข่ายอ่ะ เห็นปะ ให้นั่งด้วยนะ มีนกบินเนาะ ลมดีดี ที่นั่ง บรรยากาศโดยรอบ ชอบความนกบินน่ะ นกบินได้แบบว่า สวยอะ แม่ปุ้ย ฮะ <laughs> เหมือนนกปลอมเลย นี่ย้ายมานั่งข้างล่างมาสั่งของหวาน โอ้ โห โห นกเยอะแยะเลย เหมือนนกเหมือนนกปลอมเลย โอ้ อันนี้คือย้ายมานั่งข้างล่าง เพราะว่า มาสั่งของหวาน แล้วก็มาดูนก
เป็นใจ
บินใกล้มากเลย วู้ อาทิตย์กำลังจะตกแล้วด้วย เป็นไงบ้างคะวันนี้สนุกไหม happy ไหมคะ อิ่มไหม โอเค <laughs> โอเค บ๊ายบายพระอาทิตย์